วันนี้จะมาชวนคุยในเรื่องของความรัก ความรักที่เสลอ
ทำขนมไปให้เขากินกูกินแล้วใจเหี้ยมากเลย
เคยทำข้าวผัดไว้ให้เขาว่าแล้วเขาหายไป
ชีวิตนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย ผมนั่งอยู่ข้างๆ เป็นคนที่แอบชอบแล้วกัน แอบมองเขาอะอยากอยากเห็นเขาอะแล้วก็
ไม่ไหวแล้วนะคะ
นั่งนั่งอยู่ ผมก็รู้สึกว่า
แล้วแล้วโอเค
พี่น้องปสี่สวัสดีจ้า
เย้
และนี่ก็คือเล่าเข้าตะครับผ
พูดออกมาแหลกออกมาให้มันเต็มปากเต็มคำ
ม
เราไม่ได้ถ่ายแล้วก็ตานานแล้วเออแล้วก็ได้รับ
อ่าใช่
feedback มาว่าคิดถึงการเล่าเรื่องอะไรง่าย
อ่า
อ่า
ๆเอ อก็เลยเป็นที่มาของคลิปในวันนี้
อืมวันนี้จะมาชวนคุยในเรื่องของความรัก
อ่า
อ่า
เออแต่ว่าถ้าเกิดความรักอย่างเดียวเนี่ยจริงๆเราก็เคยพูดไปแล้ว
เออ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันจะเป็นความรักที่เราเจาะจงไปเป็นพิเศษเลยว่า
อ่า
อ่า
ความรักที่เสลอเคยทำอะไรเสลอเสลอ
ความรักสุด
ตอนมีความรักมั่งไหม
อืม
เออ
นึกแล้วมันเนี่ยอ้าว
ความรักสุดเสลอ
อ่า
เออ
อืมโอเค
มันมันไม่จำเป็นต้องต้องจำเป็นต้องเป็นแฟนกันอย่างเดียวไหมมาขินหรือว่าเป็นความรักที่เรามีให้อะไรอะไรก็ได้จะได้กว้าง
อะไรก็ได้เพราะ
อ่าอ่า
อ่าอะไร
ๆเออ
เพราะเดี๋ยวคุณเล่าเรื่องแฟนเดี๋ยวผมมาถามว่าคนไหนคนหนึ่งสองสามอีก
เอาของมึงบ้างกูอะเปิดเผยได้หมดมึงอะเปิดเผยได้ถึงไหนแล้วก็ชอบเอาเรื่องนี้มาเล่นกู
อย่านะ
เอาจะไม่กล้าเล่า
แต่แต่ว่าจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะว่าปอยมีแฟนกี่คน
อืม
มีคนคุยกี่คนอะไร
เออใช่
แต่ว่าปอยอ่ะกว่าที่จะนับความสัมพันธ์สักคนหนึ่งเป็นแฟนอ่ะเหมือน
อย่างเงี้ย
อืม
ยากอยู่นะใช่ไหม
เออ
ยาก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 แต่เรื่องเสลอเนี่ยไม่น้อยแล้วก็เสลอมาถึงไอ้พวกนี้ด้วยนะไม่ใช่เสลอแค่ตกกับตัว
เออ
อ่
กูเองนะ
จริงเหรอ
า
เอาก็เรื่องนั้นไงเรื่องที่เราคุยกันในห้องนู้นนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าไงเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่า
จริงๆไม่เอาเล่าไม่ได้อย่าเล่า
เอาเล่าไม่ได้เหรอ
เนี่ยเห็นไหมแค่เริ่มแค่เริ่มแตะแตะแค่แบบความรักของคุณก็เหมือนกันใช่ไหมเหมือนโต๊ะเลยเนี่ย
อ่อนไหวเหลือเกิน
อ่อนไหวแล้วกัน
แต่ว่าเล่าเข้าตายุคนี้จะไม่มีการเล่าแบบครึ่งกลางๆผมจะเล่าสุดทางเลย
อืม
ของผมอ่ะ
โอ้
อ่า
เออ
โอเค
อ่าอ่างั้นเราเรื่อง
แบบมา
อ้าว
เมื่อกี้ดิอ่ะ
อันนี้เรื่องนี้มันไม่สุดทางเรื่องนี้มันเลย
แหกโค้งไปหน่อย
ความรักสุดเสลอเริ่มเลย
อืม
แล้วก็เป็น transition
อ่า
ของของกอก่อนที่ที่กอพอพอกอได้ยินโจทย์นี้มาแล้วกอก็นึกว่ามันเป็นเหตุการณ์อะไรบ้างอ่ะกอก็จำเป็นเหตุการณ์ต่างๆไม่ค่อยได้แต่ว่าอันที่รู้สึกว่าเป็นก็คือว่ากอแล้วแล้วก็รู้สึกว่าโหทำไมเมื่อก่อนกูต้องเป็นขนาดนี้วะ
อืม
คือเลิกกับแฟนทีไรนะเหมือนฟ้าจะถล่มดินจะทลายอ่ะ
เห็นด้วยเห็นด้วยจริงๆจริง
เห็นด้วยเห็นด้วย ผมผมก็อยู่ในเหตุการณ์
เออ
ๆ
เจ๊ปาโอเคไอจิวโอเคมึงเบาๆมึงเบาๆหน่อย เพราะว่าเพราะคลิปเนี้ยกูไม่ได้เล่าคนเดียวเดี๋ยวมึงก็ต้องเล่าเหมือนกัน การร้องไห้แรกก็คือเลิกกับแฟนคนแรกเออ
อยากพูดจัง
อยากพูด
อยากพูดจังแต่ว่า
พูด พูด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 เลิกกับแฟนคนแรก
โอเค
ก็ร้องหนักแล้วก็ร้องหนักเพราะว่าเราก็ดันไปมีแฟนใหม่ไปแล้ว
ฮะ
เออแล้วแต่มันก็รู้สึกผิดอ่ะมันรู้สึกผิดด้วยแล้วก็มันก็รู้สึกว่าเศร้าไปด้วย
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมีแฟนใหม่ไปแล้วอะ
ตอนนั้นกอก็เด็กแล้วกอก็พอไปเรียน เอ แบค แรกๆอ่ะมันเหมือนมันได้เจอสังคมใหม่อ่ะความเด็กของเราเราก็เลยทำเรื่องที่มันผิดพลาดลงไปแล้วแล้วพอเลิกกับเขาแล้วเราก็โอ้โหร้องไห้หนักมากอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่แต่หนักสุดของคุณคนที่สามหนักสุด เพราะเพราะว่าผมนอนอยู่ในห้องแล้วคุณโทรมาผมก็นอนอยู่ ม้าก็รับโทรศัพท์ ม้าก็ได้ยินไง
เออแต่ว่าเออเมื่อก่อนก็เลิกเลิกเลิกกับแฟนทีไรนะโอ้โหเศร้าหนักมากตลอดเลยแม้กระทั่งทุกวันนี้อ่ะ
อืม
เลิกกับเนนะก็เศร้า
ยังไม่เลิก
ยัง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 ไอ้เหี้ยเริ่มตอนไหนวะ
อ้าว
อาศัยช่วงชุลมุน
แต่ก็ตอนเวลาเลิกกับแฟนเศร้าอะไรเงี้ยเขาต้องเรียกเพื่อนมา
อืม
อืมมมหกรรม
แล้วคือ เออมหกรรมโฮสเท
อ่า
ลอ่ะนึกออกไหม
อ่าอ่า
ฝากฝากอะไรจะกระจีใช่ไหม
แล้วคือ
จัดงานใบเนี่ย
เออนึกออกใช่ไหมคือเราก็แบบอ่ะพี่น้องเราก็ต้องนอนห้องเดียวกันอยู่ห้องเดียวกันทุกครั้งที่กอเศร้าหรืออะไรนะกูต้องตื่นมาพร้อมกับผู้ชายยี่สิบคน
เออ เออ เหมือนเราเป็นคน
นอนอยู่เต็มพื้น
เออนอนอยู่เต็มพื้น สวัสดีค่ะไอเฮียหน้ากูก็สดด้วยมึงเป็นใครกูก็ไม่รู้จัก
หลังๆเริ่มชินขึ้นปะ
อืมก็ก็ชินขึ้นหลังๆก็ตื่นมาก็ใครก็ไม่รู้ ช่างมัน
อันนี้ก็รู้สึกเสลอการเลิกกับแฟนแล้วร้องไห้ฟูมฟาย
ใช่ใช่ก็ก็รู้สึกว่าโหจะจะร้องเยอะอะไรขนาดนั้นวะเออโอเค
อืม โอโอเค
โอเค
โอเค เจ๊เจ๊
อ่า
เป็นเรื่องของของเพื่อนได้ไหมเป็นเรื่องของเพื่อนแต่อันนี้เจ๊รู้สึกว่าที่สุดเพราะว่าพวกเจ๊ล้อ
เออเออเออ เออ เออ
ล้อคนนี้มาโดยตลอดชีวิต
เออ
คือเพื่อนคนนี้เขาแบบพวกเจ๊เรียนโรงเรียนหญิงล้วนแล้วก็จะชอบรุ่นพี่คนที่เราชอบเขาก็จะ
อืม
popular กันมากแล้วเราก็คือเด็กนึกออกไหมแบบมหนึ่งมสองแล้วพี่เขามหกเขาก็คงไม่มาคบเด็กมหนึ่งอ่ะนึกออกไหมเออ
อืม แล้วผมเท่านี้ด้วยเฮียตอนนั้นอะ
ใช่แล้วจำได้ว่าตอนนั้นอะเรียนกพอก็คือเหมือนแบบเรียนเรียนวิชาแบบเย็บปักถักร้อยอะ
โอ้โห
การงานพื้นฐานอาชีพ
อ่าใช่ใช่เขาก็จะสอนวิธีการการเนาการสอยการด้นอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีการแบบที่มันแบบเป็นรูแล้วทำให้มันมิดอะปะปะ
อืม เออ
ปะเออเราจะปะมันอะ
เออ
แล้วคือเพื่อนก็เหมือนแบบไปบอกชอบรุ่นพี่อะแล้วรุ่นพี่ก็เขาก็ปฏิเสธมาแล้วคือแบบ ถ้าเรากลับบ้านเราก็ต้องเปิดน้ำ
อืม
นึกออกไหมแล้วก็ต้องเข้าห้องน้ำร้องไห้แต่เนี้ยคือเพื่อนแบบต้องเรียนกับผอเพื่อนก็เลย <laughs> เขาไม่ชอบกูเขาไม่รักกูฉีกผ้าฉีกผ้าผืนนั้นที่
เหรอ
ที่เอาไว้ส่งคุณครู แล้วทุกคนก็แบบมึงยังต้องส่งนะผืนนั้นผืนนั้นเดี๋ยวเราต้องส่ง
แล้วไงก็ฉีกไปเรื่อยๆเลยเหรอ
แล้วก็ ฉีกแต่มันฉีกไม่ออกนึกออกไหมแบบ เอาแข็ง
<laughs> ไม่ขาด
คืออย่างเงี้ย
เสือกทำการบ้านทำการบ้านมาดี
เออ เอ อใช่แบบ
ทำการบ้านมาดี
ฉีกฉีกไม่ออกไม่ออกทำไงดีมองซ้ายมองขวาเอากรรไกรมาตัด
เออ โอ้จริง
แล้วค่อยฉีก
เสลอวะ
แล้วทุกคนก็นั่งมองแบบมึงทำอะไร ก็รอรอเพื่อน
อืมโอเคอันนี้
โอเค
ประมาณหนึ่ง กี่กี่เสลอ
เออกำลังจะพูดให้สักสามเสลออันนี้เต็มเท่าไหร่เต็มห้า
เต็มเต็มเท่าไหร่ โอ้โหถ้าเต็มสิบก็ให้สามเสลอ
เดี๋ยวโอเคอ่ะปอยให้เท่าไหร่
เออ
ให้ หกตะเหลือ
หกเสลอ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอของกู
เอออ่ะตาคุณ
ให้จิ๋วให้เต็มสิบให้อะไร
ให้ห้าให้
ห้าเสลอโอเคโอเคโอเค
โอเค โอเคโอเคห้าเสลอ
โอเค
ของปอยคือเป็นความรักที่เกิดขึ้นตอนที่ยังอยู่ประถม
โอ้โห
ความรักของผมเกิดขึ้นกับคุณครู
โอเค
ติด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 
สิบ สิบเสลอให้เลยให้เลย
คะแนนความเสลอเริ่มเริ่มเริ่มขึ้นมาแล้วเริ่มขึ้นมาแล้ว
ผมก็ชอบคุณครูคนนี้มานานเป็นคุณครูภาษาอังกฤษสอนตอนป
อืม อืม
ห้า
อืม
คือผมอะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์อะผมจะไปเรียนบาส
อืม
ตอนห้าโมง
อืม
อืม
แล้วคุณครูอะเขาก็จะมาเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วเพื่อมาทำธุระอะไรต่างๆอย่างเงี้ยปอยรู้อยู่แล้วว่าทุกวันเสาร์อาทิตย์ตอนห้าครึ่งเขาจะเดินตัดตรงสนามบาสที่ปอยเรียนอยู่
อ่า
อืม
เออก็อยากทักทายเขาหรือว่าอยากแบบว่าอยากมีปฏิสัมพันธ์อะไรบางอย่างให้เขาเห็นว่าเออปอยเล่นบาสอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
เออเราเท่เราเท่เออ
เออนี่แล้วเออคิดภาพในหัวเลยว่าเดี๋ยวเขามานะเราชูดบาสนะแล้วเราวิ่งเข้าไป
เออ
รับลูกบาสเดี๋ยวให้เขาแล้วเขาก็จะพูดว่าโอ๊ยขอบคุณค่ะอะไรอย่างงี้แน่เลยแม่งเหมือนชินจังเลย
เออ เออ เออ
<laughs> คือคิด
พี่นาดาโกะ
คือคิดเหมือนชินจังเลยอย่างนั้นเลยอ่ะ <laughs> แล้วแต่เรียนเรียนไปสักพักหนึ่งคุณครูก็เดินมาจริงเว้ยพอเดินมาจริงแต่เข้ามาในคอร์ตบอยที่เพื่อที่จะเดินออกไปสวนเดินเดินผ่านคอร์ตไปอ่ะบอยก็โยนลูกบาสเลยฟึ๊บ พอฟึ๊บไปเสร็จเด้งกลับมาตุ้ง กลับมาที่คุณครูคุณครูว้ายว้ายลูกบาสเด้งออกไปคุณครูหันมาพูดกับบอยว่าไงรู้ไหมในหัวบอยคือแบบเออทำอะไรอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คุณครูหันมาพูดกับบอยว่าเป็นบ้าเหรอเป็นบ้าเหรอ
คุณครูสวยไหม
สวย กูคิดอะไรของกูอยู่ถ้าถ้ากูหันไปเด้งเด้งบาสแล้วหันไปสวัสดีครับกูว่ายังดีกว่า
อ่ะสิบเสลอ
สิบเสลอเลยครับเรื่องนี้
อ่ะสิบเสลอ
ให้ชนะ ให้ชนะ เอาซะกูไม่กล้าเล่าเลย
แล้วมันมีอันนึง เออเป็นเรื่องตอนเด็กๆ ตอนประมาณป ห้า ป หก ตอนนั้นตั้งชื่ออีเมลจำได้ไหม
อืมอืม
ตั้งชื่ออีเมลว่า ปาย underscore love
อืม
underscore ลลิตา underscore มากค่ะ
ของมึงอะมีหลายชื่อปายเลิฟโต
ให้โลกรู้
อุ้ยไปไปแล้วโตเลยเหรอวะกูจำไม่ได้แล้ว
เออใช่ใช่
เออชอบเพราะชอบพี่โต
ปาย ชอบพี่โต
แล้วพี่โต
เออมีสอง
ผ่านไปสักแป๊บหนึ่งเรโทรสเปกมาปายเลิฟเนฟ
จริงเหรอ
อ่า
มีปายเริ่มแนบด้วยจำไม่ได้เลย
อ่าอ่าอ่า
ไม่มันยังไม่ได้ตั้งเป็นชื่อเมลหรอกแต่ว่ามันเมื่อก่อนเราเล่นเกมไทโกะเกมตีกลองอะ
อืม
แล้วเวลาใครคะแนนนำมันจะต้องพิมพ์ชื่อลงไปว่าเราชื่ออะไรไอ้นี่ปายเลิฟโตปายเลิฟเนฟ
อ่า อ่
อ่
ปายเลิฟลลิ
า
า
ตา
อ่าก็ชื่ออีเมลปายเลิฟลลิตามากก็ชอบเขาอยู่ตั้งนานชอบอยู่เป็นปีเออแล้วก็มีวันหนึ่งที่เขาปฏิเสธมาตรงๆว่าแบบว่าเขาไม่ได้ชอบเออแบบว่าเออเขาไม่ได้ชอบแกนะเออตอนนั้นตอนเด็กอยู่ก็เรียกเขาแกอะไรเงี้ยเออเขาไม่ได้ชอบแกนะอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นก็ตอนนั้นยังเป็นแบบ
อืม
on เอ็ม เอส เอ็น อยู่ใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าเขาออนไลน์หรือออฟไลน์ใช่ปะพอเขาออนไลน์เราก็รีบทักไปอย่างเงี้ยแบบเออแบบชวนคุยทำอะไรอยู่นู่นนี่เออน่าจะเข้าเรื่องนี้แหละว่าประมาณว่าเออเราชอบแกจริงๆนะแกไม่ชอบเราหรออะไรประมาณนี้แล้วเขาก็เหมือนปฏิเสธมาเออพอเขาปฏิเสธมาเขาก็เลยเหมือนออฟไลน์เอ็ม
อืม อืม อืมอืม อืม
เอส เอ็น ไปอะไรเงี้ยตอนนั้นก็แบบเจ็บเจ็บตรงที่หัวใจเหลือเกินก็เลยต้องการที่จะส่งบทเพลงให้เขาด้วยการพิมพ์
อ๋อพิมพ์
อ่
เอ
ไป
อพิมพ์เป็น
า
พิมพ์อืม
เนื้อเพลงให้เขาตอนนั้นเพลงที่อยากส่งไปคือผิดที่ฉันเองตัวของฉัน
อ่า
อ๋
เองที่แบบเอ
อ่า
อ
อ
อ่าอ่า
สลัดสลัดสลัด
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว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 
อี ที ซี
อี ที ซี อี ทีซี
โห ตั้งแต่เด็กๆ อี ที ซี นานขนาดนั้นเลยเหรอ
นานแล้ว
นาน
โอ
เอ้อแล้วก็
แล้วตอนนั้นคือคบกันยัง
ไม่ไม่ได้เป็นเฮียอะไรกันทั้งนั้นคือกูชอบมันคนเดียวเลยมันไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรกับความสัมพันธ์นี้เลยแล้วก็เพลงนี้จริงๆก็ไม่ได้มีความหมายอะไรที่เคยคบกันด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเออก็เลยอยากจะพิมพ์เนื้อเพลงไปแต่เราอะเป็นสายสวยของแบบอยากเรียงพารากราฟสวยๆ
เออ อ่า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 
อืม
เนอะไหมก็เลยอยากพิมพ์เนื้อเพลงแล้วก็อยาก enter ลงมาให้เป็นแต่ละท่อนแต่ละท่อนแต่ละท่อนตอนนั้นทำไม่เป็นคือถ้ากด
อืม อืม
enter เลยเนื้อเพลงมันจะไปเลยหนึ่งท่อนนึกออกป่ะเออสมมติพีทที่ฉันเองแล้วถ้า
อ๋อ อืม
enter มันส่งเลยใช่ไหมก็เลยคิดว่าจะทำไงให้มันลงมาบรรทัดต่อไป
เออ อืม
ก็เลยกด space bar อ่ากด space bar ไปเรื่อยจนมัน run มาบรรทัดต่อไปแล้วก็ถึงพิมพ์ท่อนต่อไปพิมพ์ท่อนต่อไปเราก็เข้าใจแล้วว่ามันจะเรียงเป็น
อืม อืม
paragraph กด enter ปั๊บกลายเป็นแบบ <laughs> อย่างนี้ นึกออกปะ
แตกเหรอ
ผิดที่ฉันเองตัวของฉันเองที่ไม่เคยจะห่วงใยตอนคบกัน
format ไม่รักดี
แล้วตอนนั้น เอ็ม เอส เอ็น อ่ะ unsend ไม่ได้อ่ะ ก็เลยได้ส่งแบบนั้นไปเลยแล้วก็ได้แสดงความเสลอในชีวิตไปให้เขาหมดเลย อันนี้คือเรื่อง format ไม่รักของผมครับ
โอเค
เขาเขา
ให้ให้คะแนนให้คะแนนหน่อย
ให้ห้าแล้วกัน
ไอ้
อะไร
โอ
ค่ะ
อ่ะ
เค
ความโง่ให้ความโง่ให้สิบ
ห้าเสลอเหมือนกันห้า
โอเค
โอเค
เสลอ
โอเค
เจ๊ให้เจ็ดเสลอเพราะเจ๊เข้าใจ
โอเค โอเค
ใช่ไหมเคยเป็นเหมือนกันใช่ไหม
เจ๊เข้าใจ เคยเคย
จนเพิ่งมารู้ตอนโตว่าอ๋อเขาให้กดชิปแล้ว enter พร้อมกันมันถึงจะ
เออ
อ่า
enter มาบรรทัดต่อไปอืม คุณว่าคุณสู้เขาได้ไหมเรื่องคุณอ่ะ
มัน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 ไม่ได้มีเรื่องเล่าเป็นฉาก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 มันเป็น
อ่า
element ต่างๆที่นึกถึงแล้วมันรู้สึกเสลอ
อืม
ก็จะพูดไปทีละสองพยางค์
อืม
ชอบง้อ อ่ะสำหรับคนที่ไม่เคยดูพี่น้องป .สี่ เพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับชอบง้อเป็นเสื้อ ที่ผมใส่เป็นเสื้อสีม่วงนะครับใส่ขึ้นมาตอนผมมีแฟนแฟนคนนั้นชื่อชื่อหวายพูดไปเลยแล้วกันทุกวันนี้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
อ่ามีลูกมีลูกมาแล้ว
ขออนุญาตขออนุญาตไม่มีลูกไปแล้วขออนุญาตไม่ปกปิดตัวตนของหวายใส่เสื้อชอบง้อใช่ไหม ก็เพราะหวายเป็นคนขี้งอนมากเออซื้อเสื้อที่เขียนว่าชอบง้อมาใส่เป็นเสื้อสีม่วง
อืม
ใครซื้อ
อืม
โหใครซื้อวะ
ถ้ามึงซื้อนะตะเลิก
สละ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 
จำไม่ได้ว่าใครซื้อชอบง้อซึ่งเสื้อตัวเนี้ยมันมาพร้อมกับเสื้ออีกตัวหนึ่งที่เขียนว่า
อ่า
หนึ่งสองสามชอบงอน
ชอบงอน
<laughs> แล้วก็ใส่คู่กันสองคนชอบง้อกับชอบงอน
สละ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 
ไม่แต่ตอนนั้นมันเป็นเทรนด์ไงมันเป็นเทรนด์เสื้อคู่ตอนนั้นน่ะ
เออใช่ใช่เป็นเทรนเสื้อคู่
เออยุคนั้นน่ะ
อารมณ์เหมือนบางคู่ที่ชอบใส่แบบเอ่อช้างกับควานช้างอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ซึ่ง เออ เออเออไอเทรนเสื้อคู่อ่ะตอนเห็นตามร้านมันก็น่ารักดีอ่ะแต่พอใส่เข้าไปอ่ะให้กูแก้ผ้ากูยังรู้สึกเขินน้อยกว่ากูยังรู้สึกเสลอน้อยกว่านั้นอีกอ่ะให้กูเหลือกางเกงในตัวเดียวเดินไปไหนมาไหนอ่ะ
อืมอืม
แต่ตอนนั้นรู้สึกงั้นหรอ
รู้สึก
อ๋อก็
แต่เราไม่เราไม่ปีปากเลยนะตอนนั้นนะตอนนั้นเราก็
อ๋อก็ก็ไม่ชอบเหรอตอนนั้นอ้าวนึกว่าชอบซะอีก
ไม่ชอบ ใส่เข้าไปแล้วมันก็โดนโดนคนอื่นล้ออะไรอย่างเงี้ยเออชอบล้อชอบงอน เออชอบง้อชอบงอนใส่ขึ้นไปซึ่งก็จะเห็นได้ว่า หลังๆก็ใส่ไม่บ่อย ไอตัวนั้นอะในความทรงจำก็มีครั้งเดียวที่ไปเที่ยวหัวหินแล้วก็ใส่ใช่ไหมเออแต่ก็ยังมีหยิบมาใส่อยู่เรื่อยๆมันเหมือนเสื้อนอนอะ
อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม
เออมันมีตัวก่อนหน้านั้นด้วย
เฮ้ย จริงเหรอ ตัวลับเหรอ
ของก๊อกับแฟนคนแรก
อ๋อ
ซึ่งความเป็นสีม่วงเนี่ยมันถูกโทนดาวลงมาแล้วมันเคยมีสีแดงมาก่อน
แล้วเขียนว่าชอบงอชอบงอนนะ
จำไม่ได้ว่าเขียนว่า
กูว่ามึงซื้อ กูว่ามึงซื้อแน่
มันเคยมีสีแดงมาก่อน แล้ว
สลับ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 
ใส่ครั้งเดียวเลยจำได้เลยใส่ครั้งเดียวน้องเขาก็ใส่แล้วก็มาหาที่ที่บ้านอากูเออเดินเข้ามาในบ้านก็อากูก็แซวอากิมก็แซวอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเขาก็แซวขำๆอ่ะเออแบบโอ้โหเสื้อคู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพอจังหวะขาก้าวออกไปเพื่อเดินไปกินจะไปกินข้าวหมูแดงให้มันสมกับสีเสื้อหน่อย
เออ
ข้างๆบ้านร้านหยิวกี่เออจะเดินออกไปกินร้านนั้นจังหวะแรกที่เดินออกไปอ่ะก็รู้สึกเลยว่า
เออ เออ
ทุเรศชิบหายเลยเสื้อเหี้ยเนี่ยก็เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของความเสลอของกอ
แต่ก็ทนใส่ไปจนหมดวัน
ใช่ใช่มัน
ก็รักแฟน
ขึ้นหลังเสือมาแล้วไม่ไม่หรอกตอนเด็กๆมันไม่รู้อะว่า
อืม
ว่าเราสามารถที่จะ
ปฏิเสธได้
ปฏิเสธได้ว่าแดกข้าวหมูแดงไปสักคำแล้วก็เฮ้ยว่าพอเหอะกลับไปเปลี่ยนเสื้อเหอะอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆก็ไม่รู้ว่าทำอย่างนี้ได้ไงก็ออกไปเดอะมอลล์ทั้งนั้นแหละเออ
เออ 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 อืม เออ
เสลอมาก
เสล อ อันนี้ให้แปดเสลอ
โอเค
เอาไปซะเลย
แปดด้วย
โอเคโอเค
อืม
ของบอยคือช่วงนั้นก็เลิกกับแฟนคนนึงมาแบบว่าประมาณครึ่งปีแล้วก็ไปเจอผู้หญิงคนนึงแบบสวยเลยสวยมากอ่ะ
อืมอืม
เออแล้วก็แบบหน้าที่การงานดีหน้าตาดีแบบเหมือนนางแบบเป็น
อืม
influ แนวแนวนั้นอ่ะ
อืม
เขาก็ชวนบอยไปกินชาบูร้านหนึ่งเลยอยู่แถวสุขุมวิทอ่ะ
อืม อืม
เออแล้วเขาก็เหมือนก็เข้าไปนั่งในร้านใช่ไหมแล้วก็ถามว่ากินหม่าล่าได้ไหมเขาชอบกินหม่าล่ามากเลยอะไรเงี้ยกินเผ็ดได้ไหม
อืม อืม
บอกกินได้กินเอาเลยอยากกินอะไรกินเลย
อืม
เออแล้วเสร็จเขาก็สั่งมาเว้ย แล้วก็สั่งหม่าล่ามา <laughs> สั่งหม่าล่ามา
เสลอบาร์ แท่งแท่งเสลอ
แล้วเขา แล้วเขาก็แบบว่าเหมือนเขาเป็นคนกินเผ็ดเก่งอะ
อืม
ทุกอย่างที่เขาสั่งมาก็คือแบบซุปอะไรก็คือมีพริกหมดพวกแบบว่าเนื้ออะไรก็คือผสมแบบคลุกพริกคลุกอะไรมาเงี้ยเขาก็ใส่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 คือปอยยังไม่ได้เริ่มกินเลยนะกำลังจะแบบว่าเหมือนทุกเหมือนทั้งสองคนเหมือนเอาเนื้อใส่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 เงี้ยยังไม่เริ่มกินเลยนะควันก็ขึ้นนะขึ้นขึ้นแป๊บนึงบอกก็นั่งนั่ง
เผ็ดหมด
อ้าวเชี่ย เต็มหน้าผู้หญิงเลยอ่ะ
จริงเหรอ โดนเขาเหรอ
น่าจะโดน
<laughs> แล้วบอยทำไง
ขอโทษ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 แล้วก็กินหลังกินเสร็จแล้วนะเขาไปทักบอลอีกเขาไปทักบอลอีก
พลอยเหนื่อยแล้วฟ้าอันไปคุยกับคนอื่นเถอะนะ
แกไม่ชอบเราตรงไหนอ่ะ spacebar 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 spacebar
ไม่แต่ว่าเป็นคนที่แบบกินเผ็ดนิดนึงเขาว่าจะจามเว้ย
เออ
แล้วทำไมมึงไม่บอกเขาไปตรงๆว่ามึงไม่กินเผ็ด
ก็ปกติกูหยิบมาทันไงหยิบทิชชู่ขึ้นมาทันไงแต่นี่มันไม่ทันอ่ะเออ
เออ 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 ถ้าเขาดูอยู่อยากฝากบอกอะไรไหม
ก็ วันหลังไปกิน เอ็ม เค แล้ว มันไม่เผ็ดไง
ก็ขอให้เธอเจอคนที่กินเผ็ดได้เท่าเธอแล้วกัน
โอเค
โอเคมาล่า
โอเค อันนี้มัน
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะเออผิดพลาด
อันนี้มันผิดพลาดแล้วปอยย้อนกลับไปเขินไหม
เขินโคตรอายเลยพอจามเสร็จนั้น
โอเคโอเค
พอจามเสร็จพอรู้เลยว่าไอ้เหี้ยจบแล้ว จบแล้วความสัมพันธ์นี้
<laughs>
ความรักของเรา
มึงไม่ต้องคิดต่ออะไรต่อแล้วพอแล้วกลับบ้านก็หาคนคุยใหม่
แล้วจบจริง
<laughs> จบจริง
ให้เจ็ดเฉลย
ให้หกเสลอ
ให้ให้หกเสล
โอ
โอเค
อด้วย
เค
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
น้องไปมีอันนึงแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องเล่าขนาดนั้นนะจะเป็นหัวข้อเหมือนที่ก็ชอบงอนชอบงอเมื่อกี้คือไม่รู้เอาความมั่นใจเหี้ยอะไรออกมานะทำขนมไปให้เขากิน
อ
อ๋อเอ้ยืมันก็น่ารักออก
ม
ไม่มึงอะควรมั่นใจแต่ว่ามึงอะไม่ต้อง <laughs> มึงอะไม่ต้องคิดจะทำซื้อเอาซื้อเอา
โอเคโอเคเคยทำข้าวผัดไว้ให้เขาว่าแล้วเขาหายไป
ตอนนั้นมสี่มสี่มสี่เพิ่งย้ายโรงเรียนแล้วก็เรียนหญิงล้วนมาทั้งชีวิตเลยมาเรียนสหะเอาตอนมปลายละแล้วพอเข้าสหะมันก็แบบหุยวัยวาวุ่นอะแบบเจอรุ่นพี่ผู้ชายหน้าตาดีแล้วก็รู้สึกว่าเออเราปลื้มเขาชอบเขาก็เลยอยากทำขนมไปให้เขาอะไรเงี้ยเป็นห้องพี่รหัสทำคุกกี้ไปให้ย้อนกลับไปตอนนั้นคุกกี้รสชาติเหี้ยมากเลยแล้วก็แบบไม่รู้ให้ไปได้ไง
ตอนไหน
อ่า
เออแต่ว่าอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งเรื่องที่แบบว่ามั่นใจในตัวเองมากเกินไป
อ่ะสามเสลอ
อันนี้มันไม่เสลอเท่าไหร่มันเออ
เออไม่เสลอไม่เสลอน่ารักดีแค่แค่มันรสชาติเหี้ยเหมือนข้าวผัด
เออ
มันก็ไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า
โอเคอันนี้ก็ให้หนึ่งเสลอ
อ่าโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเคจะได้สบายรู้สึกสบายใจขึ้นแล้วพอเราได้ฟังจากคนอื่น
โอเค โอเค
ของเจ๊แต่เป็นเรื่องคนอื่นเหมือนเดิม
อ่า
คือมึงไม่เคยเสลอเลยว่างั้น
ไม่มัน มันนึกถึงแต่อันที่มันพีคพีค
เออ
เพื่อน
อืม
เออคือโรงเรียนเจ๊ก็เป็นโรงเรียนหญิงล้วนวิธีการจะจีบกันมันก็คือเป็นการเขียนจดหมายอ่าแบบ
อ่า
ยิ่งถ้าเกิดใครใช้แบบกระดาษซาริโอนะ
อ่า
ติดจีบติด
มันทำมันเพราะอะไรวะ
เรามัน อุ้ย
ฐานะฐานะทางการเงินเข้าใจไหม
เออยุคนั้นมันของแพงไงซาริโอเรามันแล้วการเขียนจดหมายเรามันลูกรักสุนทรภู่อยู่แล้วเออ
อืม เอ อใช่มันต้องเขียนเพลงไว้เวลาให้อะแบบผิดที่ฉันเองอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
อ่า
เราเราจะไม่มีการเขียนแบบความในใจอะไรลงไปมันจะเป็นเขียนเนื้อเพลงแล้วก็ค่อยปอลอตั้งใจเรียนนะ
อ่า เออ อ่า
อ่า
step step
อ่าอะไรอย่างเงี้ยปอลอขอโทษเรื่องวันนั้นนะอะไรอย่างงี้
อ่าโอเคโอเค
อ่าแล้วเพื่อนคนนี้ชอบรุ่นพี่
อ่า
เหมือนรุ่นพี่คนนี้ popular มากแล้วช่วงนั้น เอฟ โฟร์ กำลังมา
อ่า อย่าบอกนะหวนโยเตอร์เสีย
我是真的真的很爱你
คนละเพลงคนละเพลง
อ๋อ
เขียนภาษาไทยเหรอ
เขียนภาษาไทย我是真的真的很爱你
ในยุคที่ Google ยังไม่มายังไม่มีอะไรจะมาแปล
น้องๆต้องคิดภาพอ่ะน้องๆยุคใหม่อาจจะไม่เข้าใจในเรื่องนี้ แต่ยุคนั้นย้อนกลับไปน่าจะประมาณยี่สิบปีได้เนาะปีสองพันห้าโอ้โห
อืม ใช่
เออ
แล้วคือรุ่นพี่คนนั้นต้องดู เอฟ โฟร์ นะถึงจะเข้าใจเรื่องราวในกระดาษใบนี้อ่ะอีเวยฟูชุนเลยเจอไฟได้โยอียี
เออ เออ เออ
คือมันยากนะ ไม่ได้เรียนจีนมา แต่ตอนนั้นรู้สึกแบบ มึงมึงเก่งมึงแบบ create มาก มึงน่ารักอ่ะ แต่นี่โชคดีที่เป็นเพลงดังอ่ะนึกนึกดูถ้าถ้าเราไม่ได้เป็นเพลงดังอ่ะส่งอีส่งข้าวเชียซุนเว้ย
เออ
นี่ก็ดัง
ฮะ
นี่ก็ดัง
อันนี้ก็อันนี้ต้องส่งให้ครู
โอเค
โอเคประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ ก็ให้ห้าเสลอห้าเสลอ
อ่าเป็นความ create มากกว่า
เออ
น้องไปให้หนึ่งเสลอเพราะยุคนั้นก็ถือว่าแบบ
เออก็ไม่ได้เสลออะไรกันเลย
มาแรงมาแรง
เออใช่ไหม
เออถือว่าเป็นของดีของยุคสองพันห้า
โอเคโอเคของดีค่ะ
ก็ให้หนึ่งด้วยก็ให้ห้าก็เกรงใจ
โอเคโอเคโอเค
ไอ้ศูนย์
แต่
เขาไม่ได้รู้สึกเสลออะไร
แต่
ก็ชีวิตนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย
โอ้โห ขนลุกขนลุก
หัวข้อคลิกเบตมาก
ไม่เคยเล่าให้ใครฟังและเกี่ยวกับขี้มูกครับ
มึงเอาขี้มูกไปป้ายเขา
พร้อมจะรับฟังเรื่องนี้ไหมครับ
โอเค
โอ้โหต้องจิบจิบเบียร์
ในค่ำคืนนั้น
เข้าแถว
อืม
มอต้นผมไม่ได้แค่ขี้มูก
เออ
ผมไม่ได้แค่ขี้มูก
โอ้โหฝ่ายหญิงก็ ฝ่ายหญิงเหรอโอ้ย
ไม่ไม่
my god
ผมผมไม่ได้แค่ขี้มูกผมนั่งอยู่ข้างๆเป็นคนที่แอบชอบแล้วกัน
อืม
เออพูดอย่างนี้แล้วกันบังเอิญได้เข้าแถวติดกันผมก็ นั่งอยู่ใส่ชุดพละจำได้ภาพจำยังชัดเจนเขาน่ารักมากใส่ชุดพละนั่งอยู่ข้างๆผมก็นั่ง
อืม อืม
แล้วมันก็แอบมองเขาอะอยากอยากเห็นเขาอะเออแอบมองแอบมองอะไรเงี้ย แล้วก็
ไม่ไหวแล้วนะคะ
ไม่ไหวแล้ว
รวบรวมลมปราณ
ไม่อยากเล่าเลยเสลอมาก นั่งนั่งอยู่ ผมก็รู้สึกว่า <laughs> ผมก็รู้สึกว่าเขาน่ารักแล้วก็ขี้มูกของผม <laughs> ขี้มูกอ่ะมันมันแห้งๆเล็กๆอยู่ตอนนั้นอ่ะ
เออ
มันปิ้วปิ้วปิ้ว
ใส่เขาเหรอ
ไม่แต่ว่ามันแบบนี่เข่าก็เข่าเขามันแบบ แล้วเขาเห็นพอดีเขาทำหน้าอย่างเงี้ย
ความสัมพันธ์นั้นจบเลยไหม
สั้นๆประมาณนี้ครับ
อืมอืมอืมแปดซะเลย
แปดแปดด้วยแปดด้วยแปดด้วย
อืม
เก้าเก้า แต่มันก็เคยมีคล้ายๆอย่างนี้นะ แต่ว่าเป็นแบบเป็นแบบว่าให้ดูมือถือแล้วก็หัวเราะ <laughs> น้ำลายพุ่ง
พูดยังไงอะพูด
ก็จะน้ำลายกระเด้งไปตรงมือถือ
แล้วแล้วผู้หญิงเห็นอย่างนี้เหรอ
ก็ไม่ใช่ก็เป็นนี่เป็นผู้หญิงนี่เป็นไฟดูดิดูดิน้ำลายกูพุ่งไปตรงนี้
เจ๊เจ๊มีอันหนึ่งเจ๊มีอันหนึ่ง
ตัดเร็วๆ
โอเค
อ่ะ
แต่เจ๊เคยเล่าไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ่าแบบสั้นๆสั้นๆ
เล่าไปเถอะ
อ่า
เจ๊ชอบน้องคนหนึ่งรุ่นน้องเออแล้วแบบเวลาพักใช่ไหมแล้วแล้วจะไปเข้าแถวอย่างเงี้ยเออก็จะแบบพอเดินผ่านก็แบบ
อืม อืม อืม
ตั้งใจเรียนนะ
เออจับหัวจับหัว
เอ อเรามันเป็นทอมแบบบอยแบนด์เนี่ยนึกออกปะเออมันแบบแบบใจตั้งใจเรียนนะคะอย่างนี้มันไม่ใช่แบบตั้งใจเรียนนะ
เกี่ยวอ่ะ
คือถ้ามาเทียบใน TikTok ก็คือพี่ทอมคนนั้นน่ะพี่ทอมอะไร
เออเออ
ที่ใส่ชุดเนตรนารีใช่ไหม
อ่ะ เออเออนั่นน่ะตั้งใจเรียนนะ แล้วน้องเขาก็แบบ อะไรอ่ะอะไรประมาณเนี้ยแบบเขาขึงขังมาอะไรอ่ะแล้วเราก็แบบรู้สึกเอ้ยเสียหน้านิดหน่อยเราก็เลยรีบเดินหันแบบสะบัดหน้าไป ตอนที่จังหวะเราหันชนเสา
โอ้โห โอ้โห
หัวโน แรง
คะแนนครับ คุณดูคะแนนที่คุณทำได้สิครับ
อีเสาที่โรงเรียนอะที่มันตรงตรงที่แบบผูกข้าวอ่ะเด็กผูกข้าวแล้วก็จะมีเสาแบบ
อ๋อ เออเออเสาเหล็กอย่างเงี้ยเหรอเออ
เออ ปัง
<laughs> ได้ยินเสียงไหมปะ
หลังจากนั้น ความสัมพันธ์นี้ก็จบลง
จบลงจบลง
จบ
โอเค
อืมเราได้ผู้ชนะของวันนี้แล้วค่ะ
โอเค
โอเค และนี่ก็คือเรื่องราวความรักสุดเสลอของพวกเราทุกคนนะคะ ก็ถ้าใครมีอะไรเสลอเสลอก็คอมเมนต์เข้ามาได้ เดี๋ยวพวกเราลองอ่าน หรือว่าอยากให้พวกเรามาเล่าเรื่องอะไรแบบนี้อีกก็คอมเมนต์เข้ามาได้เหมือนกัน ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
ก็แชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ
ไปแชร์ได้แชร์แชร์ได้แชร์
แชร์ได้แชร์